ครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับ บ้านโสกแมว มื้อนี้กะจักค่ำเหรอ มื้อนี้ 8 ค่ำได้มื้อนี้นะ
8 ค่ำ
8 เนาะ มื้อนี้ 8 ค่ำนะครับ กะมื้อนี้ 8 ค่ำกะ
วันที่ 28 อีก
มื้อวันที่ 28 อีก เป็นวันอาทิตย์ มื้ออื่นนี่กะทางเมืองลาวเพิ่นกะสิหมุนหมากบานหมากหยังกันนะครับ ผมกะสิพา FC มาเบิ่งว่า ตัวใดมันสิมีโชคมีลาภ เบิ่งเอาเนาะ บ่ได้เว้า ตาดีได้ ตาใบ้เสีย หรือว่าสิเอาไปเป็นเลข เป็นลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 วันที่ 1 อะนะครับ อันนั้นก็อยู่ที่โชคไผหมานมัน แต่มื้อนี้บ่าวนิดก็เฮ็ดคือเพิ่นบ่เป็นเนาะครับ ผมสิเอาเทียนมาจุดเอาโลดได้ผมว่า เพราะว่าผมเบิ่งเลขบ่เป็น ไปเตแปลเป็นแบบซี่นั่น บ่าวนิดแปลบ่เป็นนะครับ แต่ว่าบ่าวนิดนี่มีวิธี ก็คือมีเทียนนำโชคได้มื้อนี้
เทียนนำโชคอันมื้อบ่าวนิดหั่นดี
บ่ แม่น บ่แม่นตัวนี้ ผม
ข่อยเอาออกมาจากนี่ว่า
โอ้ ตัวนี้บ่ ตัวนี้ก็แม่นบ่
ข่อยเอาออกมาจากนี่ลูกเอ้ย บ่เคยมีในนั้นจักเทื่อ
บัดนี้ก็สิแต่งขันขอซะก่อน
มื้อนี้เดือน เฮามันจัง 8 ค่ำก็เป็นนั่น
มันถูกต้อง
ไปล่างได้
เบิ่งนั่น เออ แต่ง แต่ง แต่ง
เห็นบ่ฮูกนะ อยู่
เห็น
เบิ่งก่อน
จะกดจัง
นั่นบ่ลูก
มื้อนี้จะพาเมือนะครับ รอเวลาอีกจัก 15 นาที
จ้า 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 ขอบคุณค่ะ
น้ำโชคเฮาก็สิเกิดขึ้นนะครับ
จ้า
โดยที่ว่า อันแม่ตะเคียนเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะ
จ้า
โอ้ น้อง
อย่าไปบงมันอื่นได้ อันเทียนนั่นนำโชคอะไรก็ได้
บ่ ผมสิมาจุดสินี่นะ บ่ ตัวนี้บ่
เออ
นี่ดิ
ป้อนลงหันลูกเอ้ย
นี่เนาะ ป้อนลงนี่บ่ เนาะ
เออ มันอยู่ในหันบ่
บ่ ป้อนแล้วก็ลูกโปก
โอ้ ลงหัน อยู่ในนี่ ว่าให้หมู่เบิ่งนำ มันอยู่ในหันน่ะ ข่อยโจกขึ้นมาเป็นนางข่อยลงบ่ใต้
แต่ว่าเห็นว่าหมานหลายงวดเลยเนาะ อยู่นี่ก็ได้
หมานอยู่ที่นั่น ข่อยฝันได้นะหั่นน่ะ
ได้ฮะ
สามโตข่อยให้ได้ 25 บาท ปีกายปีก่อนโหนแม่ได้ซื้อชุดนั่นได้สีแดง
งวดเมื่อกี้น่ะ หมากตำเต้าเฒ่าใบคำนั่น 851 เป่งๆ
บ่มา
เออ
เจ้าคือบ่ออกโทษนะคะ
ออกแล้ว
ฮะ
ออกแล้วก็เฒ่าใบคำ
โอ้
เฮ้ย
อยู่ในเส้นหมอน้ำเต้าเลย
ในเฮือนเราเนี่ยหมอน้ำเต้าพี่แปะ
มันบ่ได้เอามา บ่ได้เป็น บ่ได้ไปเฮ็ด
ว่าบ่ได้ไปเฮ็ด มื้อนี้บ่ได้เฮ็ด มาเฮ็ดมาสิมาเอาอยู่นี้ ออกเลขลาวเต็มๆ
ออกเลขลาวบ่
แล้วแต่ว่าเราสิเอาอยู่นี่ เอาเข้าไป ไปค้ำนี่เอานี่ แต่ว่าเอาในนี่ได้มื้อนั้นน่ะ
เออ เด็ดดอกไม้เจ้าเนาะลูก เทียนเจ้าเนาะลูก
เออ มื้อนี้ก็เป็น
เป็นห้า
โอ้ แล้วก็เราอยู่
โอ้ น้องคำเต้าเป็น
งามแล้วบ่ครับ
งามแล้ว
ครบบ่ครับนี่บัดนี้
เหลือแล้ว
เรียบร้อย เออ มาบาดนี้ อันนี้เจ๊ก จุดอยู่บ่ยาย
จุด เออ
อย่าตื่นอย่าท่วง
บ่ได้ตื่นได้ท่วงแล้วปันโลด
ปันมา
ปันโชคปันลาภไป
ปัน
บิแบ่งลูกหลานโลด คันบิได้แบ่งได้ก็ได้ บิบ่ได้แบ่งบ่ได้ก็บอกเอา
ที่บ้านจาง
อยากได้เทียนเข้าพรรษาได้เนาะนี่
ครับ
ลูกหลายสีผ้านั้นฝนมันเนาะ
ไปเด้อ มารบกวนกันดี
เออ เว้าอยู่ว่า โอ้ย
ขันหมากมาถวายกับมา ลูกหลานก็มานำหลังเพิ่นว่าจะมาขอโชค ขอโชคลาภ
ว่าอยู่บ้านนอกเดี๋ยว
ขอรบกวนยายแม่เด้อ
โอ้ย กูสิยาแค่บ่ของว่ะ ยาเฮ็ดเป็นเพียงเขาเว้าบ่เป็น
หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปจ่อไว้ที่ธูปเลยนะครับ
มาแล้วยกโป้มันได้มันเข้ากล้อง
เข้าบ่งาม
นะครับ รอดู FC โอ้โห เต็มเพียบ
มันได้บ่
ได้หรือบ่เนี่ยมันใหม่ติดหรือบ่เดี๋ยวนี้
เออมันโยกอีโป้เขาแหววมันใหม่
จักเลยยกมือใส่อยู่ สองกล้อง
จักบนเพื่อบ่ไหล
หากันได้ตัวหนึ่งหากันได้ตัวหนึ่ง
บ่มีขี่มี
ฮะ
หากันได้ตัวหนึ่ง
เสือพก หาได้ตัวนึง
ได้ตัวหนึ่งบอก
นี่เคยมาเคยหลายปีแล้วยายของคนว่า
ให้ให้เด้อ
มาหลับยายบ่
มาขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่แล้วเองมาอยู่บ้านเก่าเลย ว่าบ้านของเราแทนเขาว่าหลายอย่างนั่นมาเล่าอยู่กูนี่เป็นคนมักเล่าเองก็ดี
เองก็บ่เป็นคนมักเว้าคันเองเว้าหากบ่มีนั่นเองนะปวดปวดปวดโลด
มันไม่หลำ หวาน
บ่มีผู้ใดสิต่อได้
ตัดก่อยนะยายเลยเขาสั่งได้
เออ ก็ได้นั่นแหละ สั่ง
เขาก็จะสั่งกระยาแล้วเขากินข้าวน้ำพอก่อนสิ
ข่อยก็บ่ได้ ข่อยก็บ่ได้ข่อยใครอยู่เจ้าเว้าในนั้นเจ้ายังมีพอเนาะข่อยว่าอยากสั่งก็สั่ง
หนึ่งเขากินเอง
เออข้าวกูก็กินเฮือนกู <laughs> คันกูบ่มีกูก็สิขอกินสู้บ่ให้แล้วกูก็ย่า
ไอ้สั่งกูก็บ่ได้ขอ
เสร็จละ
เออคันสู้ให้กูกูก็กินสู้บ่ให้แล้วก็ย่าสู้จักสั่งก็สั่ง
อาจารย์ไปเจอ
โอ้ย
จักมือซึ่งหรือว่ากูตายหรือว่าสู้ตายสู้สิรู้สึกความเว้ากูนะว่ะ
อาจารย์ไปเจอ
เออข่อยเว้าในนี่เด้อ เออสู้สิรู้สึกโอ้ยมันแม่นความยายบ่หรือยายไอ้นั่นเว้าผิดบ่สู้ยังสิได้คิดน้ำหลังกูว่ะ
อันนี้ไม่ใส่
กูเว้าให้สู้ คิดว่ะ
น่าเสียให้อยู่
ข่อยได้เว้าแล้วบ่ได้จงได้ยอม ยังพูดไปตัวไกลแล้วจังหวะเนาะ เออ
นั่นแหละจังบ่เราลงมานะ
เออ เจ้าว่าแต่ว่าสร้างระยะแล้วข่อยกินข้าวเพื่อนพอข่อย
บ่อย่าพูดอยู่นี่มันบอก ผมให้คือว่าให้เลี้ยงกระไผ่เลี้ยงคือเอออันนั้น เราอยู่นั่น
เอออยู่บ่
อยู่ทางเรือน
เราอยู่เทิงอยู่บ่
โอเคอาจารย์นะ
เอออยู่เทิงคนแล้วทางนั้น
ว่าถ้าอยู่ในห้อง
จริงๆเกียร์บอก
เชื่อแล้วบอก
มึงว่าบ่
โอ้โห
ตัวที่สามมีปัญหา
บ่มีเสื่องกัน
เป็นแบบโปรเฟกต์เนี่ยนะ
มันก็เสื่องกันเลยมันก็เสื่องกันแล้ว
โอ๊ย
ความโตไว้
ก็เก่งกันของเจือดาวนี่
มันก็เสื่องกันมันก็เสื่อง
เกาะเพียเนาะ
เขาเห็นกระเบื้องเขากระเบื้องเรือน
เขาก็เบิ่ง
เห็นบ่ทูน
เห็นอยู่เห็นอยู่
กูกระเบื้องมันก็เคยพอ
มันท่อนข้างหลังนี่ปลายมันบอก
คอยก็บ่จักจังหวะ
ท่อนมันมาพร้อมกันน่ะ
เขาขอ
มาพร้อมกันตัวนี้มาก่อนนะยาย
มันสิปลายมันเนาะ ปลายมันเอามัน
คอยว่าอันนี้ไปก็สิไปไปพูดตัวที่ตรงกลาง
คนเขาว่า
มันถามมัน
อันนี้มันกับมันน้อยรูดกันอยู่
ไม่ได้อันนี้ถามเอาเฉยว่ามันป้านี่ว่า ว่าได้ยิน
เออเพื่อนอยู่ภาคนั่นเลยนะภาค
เพื่อนยายไม้แหละปุ๊บ
ลังก็งามเลยเนาะ
เออ
งามเพียงเด้ เซ่อยู่หมอลำ เล่นลำวงเรื่องก็ได้
อ้าวเจ้าของหมอลำเนาะ
เออจะบอก
นางเอกจ้ะ
นางเอกประจำคณะได้บัดนี้
เอาจะก่อนดีกว่ายาย อ่ะ
ไม่โดนผมเลย
ใช่โดน
เป็นเจ้าก็ต้องเป็นแต่ก่อนแน่
นางเอกอันนี้ธรรมดาอันนั้นนางรอง
เออ
ว่าจะอ้อยทำไรได้เบิดนายดอน
เออ
เออนางเอกนี่โอ้ยลีลาท่าทาง
ลีลาท่าไทยที่ไทยโอ้ย
สมนางเอก
เออท่านบอกลีรอบ่เป็นอันนี้นางเอก
โอ้พวกสิเบิดคู่เบิดไทย อยู่นางเอกสิประแปดเลยของเรา
นางรอง
นางเอกต้อง
นางรอง
เงียบเนียนไหม
โอ้ปลาบ่ได้น้องงัวมาแล้วผม
เด้อเลย
ปลาอ่ำได้น้องงัวมาแล้วบาด
โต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  งัวออกลูกว่ะ จาน
เรียกว่ามะเขือวะ
จะเฮ็ดซีดวะ
เสียงนี่
เนื้อ
ช่องมันก่อน
เอาออกลูกนั่นไดงัวหากระสือมาหมู่บ้าน
เห็นบ่เลย
ห้องอาหารนี่บ่
ไปเลยได้บ่หาไม่ได้เทียมไปช่อง
บ่ให้เว้าเด้อเฮ็ดเลยบ่ให้เว้า
เออบ่ได้เว้าของไผของมันเนาะ
เห็นน้ำกันลูก
อย่าพามันชุดซะก่อน
ยังพันชูเลย
คนถ่ายไว้คนไปจุด
ชุดซะก่อน
ได้เฮ็ดบุญอ่ะ
ดอกกระเจียว
เห็นอยู่เทิงๆ เออคนได้
ลองดูแล้วยังมันชุดยังมันชุด
มาบ่ทันเห็นเนาะ
อย่าหายใจแห้งเด้อ
ล่มเด้อ
จักว่าอยู่นี่นี่ก็บ่จักได้เสียงว่า
งามแต่เนาะ
ห้ามเว้า ใครเห็นใดบ่ต้องเว้า
เงียบบ่
เออ
เออ
เฮ็ดอยู่หั่นนั่น เห็นคนละตัวเลยได้
อยู่เจอยู่เจดู
คือกันได้อ
อยู่เจแล้วล่ะ
เห็นมันน้ำเต้าแหละ
เ
ห็นคนละตัวเลย
คำจะคำน่ะ แล้วได้อยู่บ่หาเจ้าน่ะนู่นนี่ได้อยู่บ่
น้ำเต้ามันถึงวึ่งออก
น่าดี
จักน้ำเอามาแส่มันถึงวึ่งออกมันแปลก
เผ็ดมามเต้า
ห้า ครับบ่แม่
ห้าก็บ่แม่นเนาะ
ไม่ปากเด้อ
ยังอยู่ในโอ่ง
ก่อนน่ะ เองได้ยินอยู่พึ่งวึ่งพึ่งวึ่งพึ่งวึ่ง
กลามตัว
เข้าใกล้หลายคือหายใจแห้งหลาย
แต่งามจำได้อีก งามแล้ว
งามบ่
งามแล้ว
เอาเขาเบิ่งเขาเบิ่งบัดนี้
ติดติดติด
เออเด็กกูเห็นแล้ว
นั่นน่ะ
บ่ว่า เบิ่งไปเบิ่งมา สองโตนึงได้
สองตัวเอาสองตัวกับสอง
เดี๋ยวแต่
เห็นบ่เห็นบ่ อ้าวแล้วบอก สาธุเด้อป่า
จ้า
ลูกหลานก็สิมาซื้อเอา แล้วแม่โผดผายแล้วบ่ได้ติดให้เพี้ยนได้ คันว่าตรงคือลูกหลานเห็นก็จ้า คือให้ตรง
ก็จะว่าตาดีขึ้นมาคนนี้คือเจาะโลด
ตัวนอน ตัวทูบนอนทูบจัน
เห็นบ่
ทูบจันที่
แล้วบ่ว่า
แม่ก็อย่าลืมซื้อ คันโผดผาย
อย่าลืม มันแล้วเพิ่นก็ว่า เอ็งลืมเลยเนาะ
ลืมได้ เอาเลย ซื้อเอาผ้ามาก็ยังลืม เขียนไว้อยู่
ทูบน้อย
ไม่ได้มันลืม มันบอกตัวอื่นนะ
อย่าให้มัน
เป็นหา
เออ เห็นแล้วบ่ เจ้าก็เห็นแล้วบ่ ติดกันว่าข้างล่าง
มันก้มแฮง
มันติดแล้ว มันสิติดเพจไปสั่ง มันละตัวไผตัวมันอยู่ แม่บ่ายว่าสอง โอ้ แม่บ่ายว่า
พอเบิ่ง พูดแล้วพูดแล้ว
บ่ มันบ่มี
ติดอยู่บ่ลูก มีแต่รูปเฮาเนาะ เนาะ ข้อยเลยว่าสิมาติดนำถ่ายกันไว้ซื่อๆ
นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะโชคไผมานมันเนาะครับ สำหรับบ่าวนิดเผ่าไทข่า กะขอลานะครับ สวัสดีครับ